สวัสดีครับก็วันนี้มายกเครื่องขึ้น test นะครับ ก็ เพิ่งเชื่อมพันเซอร์ มาเสร็จนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยของเดิมเนี่ยเป็นกล่องโซนิกนะครับ พอดีผมมาใส่กล่องเดิมนะฮะ ก็เป็นหน้าหกชักเดิมนะครับก็เป็นเครื่องลูกค้านะวันนี้ก็จะแพ็คส่งแล้วนะครับ ก็มาฟังเสียงนะครับรถคันนี้เป็นคลัตช์มือซุ้มคลัตช์โซนิกนะฮะอาจจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่ฮะลองมาฟังเสียงใกล้ๆกันครับ มันอาจจะดังหน่อยนะครับ เสียงพวกน็อตพวกอะไรเงี้ยเพราะว่ามามาดูใกล้ เนี่ยครับพวกแท่นเครื่องเนี่ยผมใส่แค่น็อตคาไว้นะฮะคือผมยังไม่ได้ไขนะฮะเดี๋ยวก็ยกลงนะครับ อาจจะมีดังนะฮะแต่มันไม่ได้ดังเครื่องดังฝานะครับ มันดังไอ้น็อตตัวนี้นะฮะ มาฟังเสียงครับทีเดียวเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะส่งลูกค้านะฮะ สวัสดีครับห้าหกชักเดิม งบหมื่นกลางๆครับ จบให้เลยยกเครื่องมาอย่างเดียว สวัสดีครับ